โชคดีที่เรานั้นออกตรวจตราอาณาเขตทางนี้พอดี
เจอพอดีเลย
เลยเข้าช่วยเหลือเอาไว้ทัน
โดนข่มขืนมา เอ้า นิด
ฮะ
ไหนๆก็ช่วยแล้ว ซ้ำแม่งซะ
จะบ้าหรือไง ไปจัดการก่อน
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ยาวโชคดีได้ทั้งฮิปโปได้ทั้งไก่งวงเลย
ครับ โอ้เอาสักคนเดียวได้ไหมล่ะ เอาสักคน
พี่เลือกเลยค่ะพี่จับเอง
เจ๊อ้อยไม่ไหวแล้ว
ไปอ่ะ
สักกลางหลังบานเลยเทียบเคยเจอนะ
ทำไม
หญิงสักนะ
เป็นยังไงอ่ะ
เที่ยวร้านอาหารไง
โอ้
ที่หมายเต็มหลังเลย
อุ้ย
เขาบอกผู้หญิงสักนี่ที่มักจะแทงไม่เข้า
จริงเหรอ
ผมก็ลองของแม่มเลย
แล้วเป็นไง
คุยตั้งแต่2 ทุ่มยันเที่ยงคืน
อันแน่
เที่ยงคืนร้านปิดพาเข้าโรงแรมแม่มเลย
เฮ้ยนี่ไวนะเนี่ย
สักเต็มหลังแล้วกูฟัดตั้งแต่ตี 1 ยันตี 5เอามันไม่ได้
อุ้ยไม่เข้าเหรอ
ติดถุงน่องมัน แทงยู่แทงยู่
แล้วมึงทำไมไม่ถอด
เมาด้วยขอบคุณครับ
นี่ หนูก็สักนะ
สักอะไร
เนี่ยสักอยู่ตรงเนี้ย
อ๋ออย่างนี้ไม่ได้สัก
อันนี้เขาเรียกว่า
หนังท้องแตกมึงอ่ะ อีแต่รับรางวัลโอ้แถวยาวของมึงเลยใช่แน่ของมึงแถวยาวเลย
กูคงไม่มีวันนั้น
เอานี่ใช่แน่ใช่ไหม
ก็คงไม่มีวันนั้น ไอ้ยังพูดมาตั้งขอ
ครับ ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ
ไม่ชอบเหรอ
อ๋อเดี๋ยวรอรับรางวัล
มึงจะรออะไรมันไม่ใช่ของมึง
เผื่อจะตะเลิดมาทางกูไอ้ห่าไม่แน่ เอ๊ะให้ไป 4,000 ไม่มา 2,000 นะว่ากูไงเนี่ย ชื่ออะไรครับ
ค่ะ
แม่เธอชื่ออะไร
หนูเป็นลูกครึ่งค่ะ
จ่ายลูกครึ่งไหนเนี่ย
เป็นคนจีน
ลูกครึ่งจีนแผ่นดินใหญ่
อาชัย
ชื่ออะไรครับ
เหี่ยวหนี
ฮะ
เหี่ยวหนี
แสดงว่าเดินมาตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้อาบน้ำชื่ออะไรนะ
ไม่เกี่ยวนะคะ เหี่ยวหนี
แสดงว่าเหงื่อซึมเหงื่อซึม
ก็ไม่เสิร์ฟ
ชื่ออะไรแน่
เหี่ยวหนี
กางเกงในไม่ซับเลยหรือไง
โอ๊ย มึงจะหวนทำไมอ่ะ
พี่คนเวียดนาม
อุ้ยตายแล้วลูกครึ่งเวียดนามซะด้วยชื่ออะไรคะ
คือป่วย
คือ
เคยป่วย
เขื่อยป่วย อ๋อโดนฝนเหรอ
ไม่เกี่ยวกับฝนไม่โดนฝนก็ไม่โดน
เดินน้
ไม่โดนน้ำไม่ได้อาบน้ำ2 วันแล้ว
ำชื่ออะไรนะ
เคยป่วย
มันคงจะยุ่ยอะเนาะ
เฮีย ไอ้ชื่อมึงกูนี่
พี่อะไรเปื่อยเหรอ อะไรกล้าพูด
แล้วถามคนจังไรก็ไม่ได้ถามด้วยนะ
ขอบคุณพี่มากเลยที่ช่วยผู้หญิงตัวน้อยๆอย่างหนูเอาไว้
พี่ชื่อพี่ยาวพี่มากไหนก็มึงอ่ะ หาแขกรับเชิญมาตั้งนานจำชื่อไม่ได้
นั่นแหละ ขอบคุณพี่ยาวมากๆค่ะ
เกี่ยวแบบลิเกเลย
อุ๊ย อุ๊ยทำอะไรเนี่ย
ลำ
โอ๊ยหลับเหรอตกใจ
พี่จะรักเธอเยี่ยที่ไหนลำเป็นคุดนากระทรวงเลย
หนูรับสุดมือค่ะ
พี่จะเธอ เทิดทูนน่ะ รักเดียวใจเดียวอ่ะ จริงๆแล้วเนาะ ไม่อยากให้เธอ ไปยุ่งกับใคร จะพาไปเที่ยวเกาะ ตะลิวกิว
ขมิบมา